กีตาร์ตัวนี้มีอาการ bridge อ้า ท้ายเปิด fingerboard เหิบ แถมตอนทำเสร็จแล้ว นึกว่าจะจบลองเล่นไปได้ครึ่งเพลง เกิดเสียงแปลกๆท้ายคลิป เรามาเริ่มจากการถอดสายกีตาร์ที่รุงรังออกไปก่อน วันนี้เจอการใส่สายแบบร้อยเข้าไปในรูสองรอบอีกแล้ว อารมณ์เหมือนสั่งผัดกะเพราแล้วเจอแครอท งานนี้เหมือนเจอทั้งแครอททั้งถั่วฝักยาว bridge กีตาร์ตัวนี้ก็ถอดออกมาอย่างไม่ยากนะครับ เปิดออกมาก็เจอรูโบใหญ่มากๆ เวลาที่ bridge กีตาร์มันอ้า หรือว่าท้องป่องจนท้าย bridge ยกตัวสูงแบบนี้ ท้าย bridge ยกสูง หน้า bridge มันก็จะกดลงมา เวลาเราแก้ไขมันจะมีเส้นรอยเก่าหลงเหลืออยู่ เกิดเป็นรอยแบบนี้ อันนี้คือกรณีที่ bridge ถูกดึงจนท้ายยกสูง แล้วไม้หน้าอาจจะมีฉีกขาดหรือท้องป่อง สมมุติว่าเราติด bridge ให้ตรงกับเส้นข้างหน้าแบบนี้
อย่ามานี่ตรงเส้นนี้นะตรงเส้น
มันก็จะเกิดเป็นรอยแผลตรงเส้นข้างหลังอยู่ดี
ข้างหลัง จะเกิดข้างหลังขึ้น
ทีนี้ลองใส่หมุดให้ตรงกับรูจะเห็นว่า
ดูนะข้างหลัง
bridge ตรงกับเส้นข้างหลัง แล้วทิ้งรอยแผลข้างหน้าเอาไว้
วิธี
ตรงนี้ถ้าอยากเนียนต้องขัดหน้าและพ่นใหม่ครับ
ก็ไม่พอ
ใต้ bridge มีเดือยที่เป็นพลาสติก ตรงนี้เอาออกไปเลยครับ ไม่ได้ใช้งานแล้ว โรงงานเขาใส่เอาไว้ตอนประกอบกีตาร์เพื่อให้สะดวกและรวดเร็ว กาวที่เราใช้ติดไม้มันไม่ทำปฏิกิริยากับพลาสติก ใส่เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์ครับทำไมรูสาย6มันใหญ่จัง อุดรูแล้วเคลียร์แผลให้เรียบ ทากาวติดเอาไว้2วัน มาดูแผลที่ท้ายกีตาร์กันบ้าง เวลาฝาบนมันเปิดไม้ด้านข้างมันก็จะเด้งออกมา ต้องกดเข้าไปด้วยนะ เจ้าของกีตาร์บอกว่าเปลี่ยนลูกบิด ผมว่าน่าจะยังไม่ต้องเปลี่ยนนะ แบบเดิมๆนี่แหละ คลาสสิกยิ่งนัก ตอนนี้เรามาถึงงาน fingerboard เคลียร์ความสกปรกออกไปก่อนหนึ่งรอบ พบว่ามีบาง fret เผยอแล้ว ติดกาวแล้วกดลงไปให้แน่น คอกีตาร์มีความแอ่นอยู่มาก ใช้ประแจเบอร์ 3/16 ไขทวนเข็มนาฬิกา nut อันเก่าฟันหลอแล้วก็เหลือง เปลี่ยนอันใหม่ให้ครับ ใส่สายแล้วแต่ยังเล่นไม่ได้นะ fingerboard มีอาการเปิดอ้า ต้องทำการติดกลับเข้าไปก่อน เพราะถ้าไม่ติดให้เรียบร้อยมันจะเป็นแบบนี้ โน้ตเดียวทั้งคอเลย ก็ทากาวแล้วหนีบไว้2 คืนครับ ย้อนกลับไปดูท้ายกีตาร์เป็นการตัดต่อแบบมีเมนโตอันดับก่อนหลังมั่วซั่วไปหมด ฝาท้ายก็แนบสนิทดีครับ เคาะทำไมวะ กลับมาที่งาน fingerboard แบบในหนังมีเมนโต ก็แนบสนิทดี เสียงที่ได้ก็เป็นปกติแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่เก็บ level fret ที่ยังมี buzz อยู่บ้างเล็กๆน้อยๆหลังจากเคลียร์งาน fret นึกว่าจะเสร็จแล้ว ลองเล่นไปได้ครึ่งเพลง มันได้ยินอะไรแปลกๆ แทรกเข้ามาเบาๆ
เพราะเราจับลูกบิดเนี่ยจะหาย
รู้แหละว่ามันดังมาจากลูกบิดแต่ก็หาตั้งนานกว่าจะเจอจุดต้นเหตุ